จ้า เด็กๆ แบบฝึกหัดวันนี้นะลูกนะ จงโยงเส้นคำแปลนะคะ หนูเขียนภาษาอังกฤษด้านซ้ายมือให้เหมือนครูก่อนนะคะ ข้อ 1 CLOCK นะคะ แล้วข้อ 2 CLAY นะคะ หนูลอกให้หมดเลยนะคะ แล้วหนูก็นับไป 8 ช่องนะคะ นับจากตัว K ไป 8 ช่องนะคะ แล้วเขียนคำว่าก้อนเมฆ ดอกไม้ แมลงวัน นาฬิกา ดิน ธงชาติ กบ นก พืช เครื่องบินนะคะ หนูเขียนสองฝั่งเสร็จแล้ว หนูค่อยมาสะกดภาษาอังกฤษนะคะ ว่าแปลว่าอะไร แล้วหนูค่อยโยงเส้นให้คุณครูนะคะ นักเรียนดูข้อ 1 ข้อ 1 มี CLOCK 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 แปลว่าอะไรลูก ค่ะ แปลว่านาฬิกา หนูก็โยงไปหา เห็นไหมคะ นาฬิกาเลย ใช่ไหมคะ ต่อไปหนูก็มาสะกดคำที่สอง CLAY clay แปลว่าอะไรคะ ดินนะคะ ดิน หนูก็หาซิ ดินอยู่ไหนนะ ดออินอ ดิน หนูก็โยงไปหาดินนะคะ ต่อไปข้อ 3 CLOUD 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 แปลว่า ก้อนเมฆ ถูกต้องค่ะ ก้อนเมฆ หนูก็หาก้อนเมฆอยู่ไหน หนูก็ลากไปก้อนเมฆนะคะ ต่อไปคำที่ 4 flower flower แปลว่าอะไรคะ ดอกไม้ หนูก็หาดอกไม้ให้เจอแล้วเอาไม้บรรทัดวางนะลูกนะ ใช้ไม้บรรทัดวางนะคะ มันจะได้ตรงๆนะคะ ต่อไปคำที่ 5 fly แปลว่าอะไรคะ แมลงวัน หนูก็โยงจาก fly ไปหาแมลงวันนะคะ ต่อไปข้อ 6 plant plant แปลว่าพืชนะคะ หาคำว่าพืชแล้วก็โยงไปนะคะ ต่อไป plane plane แปลว่า เครื่องบินนะคะ ลากจาก plane ไปหาเครื่องบิน คำที่ 8 flag ธงชาตินะคะ ลากไปหาธงชาติ ต่อไป frog แปลว่า กบนะคะ ลากจาก frog ไปหากบ คำสุดท้าย bird แปลว่า นก ใช่ค่ะ ลากจากคำว่า bird ไปหานกนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ